Morning Morning วิ่งไปเลยวิ่ง ไปเลยออกกำลังกายกับบีบีถ้าวันไหนไม่ออกกำลังกายมันอึดอัดอึดอัดต้องยกออก วิ่ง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  ถ้าวันไหนไม่ออกกำลังกายมันรู้สึกว่ามัน อึดอัดอึดอัดวิ่งวิ่งสายย่อสายย่อสายโยกสายย่อสายโยก สายย่อสายย่อสายย่อ สายโยกสายโยกวิ่งวิ่งวิ่ง วันนี้จะมาแนะนำการออกกำลังกาย ทดสอบกล้ามเนื้อ กี่กิโลนี่ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด หมอน อุปกรณ์ใกล้ตัวหมอนสองใบ ไม่ใช่ว่ามาพิงหลังเฉยๆนะคะหมอน วิจะออกกำลังกายด้วยหมอนด้วยสันหลัง ใครที่ปวดหลัง ที่นอนบน หมอนอะ หมอนสามเหลี่ยมนะคะวิจะออกกำลังกาย ทดสอบ ยืดพื้นด้วยหมอนเอาไปเลย ตรงไหมทดสอบว่าตรงไหม นอนบนหมอนสามเหลี่ยมดูสิ เหยียดแขนเหยียดขาไป นับถึง20 นาที นะคะนอน สันหลังเราจะแข็งมากนะคะ บินบนหมอนวีวีบินบนหมอน นอน เกร็งถ้าเราเกร็งเอาไว้จะรู้สึกมัน นะคะมันเกร็งเอาไว้มันจะรู้สึกว่า เส้นเลือดเส้นเอ็นเรา อย่าง พี่ดุษณีก็นั่งทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่งยกแขนอย่างนี้นั่งอยู่กับพื้นนี่ก็ยกแขนได้นะคะ ออกกำลังกายกับด้วยวิธีการนั่ง บางคนก็ยังนั่งเต้นได้เลย ยกไปหนู ยกทุกวันแขน อย่างคอนี่ก็ต้องยืดค่ะยืด ถ้าไม่อยากให้คอเหี่ยวก็ยืด นวดยืดคอขึ้นไปยืดยืดยืดคอขึ้นไป นะคะ แขนขาแขน นะคะออกกำลังกายด้วยหมอน ไปเลย ออกกำลังกาย หา หาอุปกรณ์ใกล้ตัวเรา เหยียดไป
ความรู้ความต้องเรียนรู้
ออกกำลังกายด้วยหมอนสามเหลี่ยม ยี่บินแล้วบินแล้วสั่นบินแล้ว ทดสอบขา
ขนาดใหม่ก็ยัง
ทดสอบขา ทดสอบสันหลัง ทดสอบแขน เอ้าหมอนใบนี้
ไม่ได้ตั้งใจพอมันมาแล้วเราก็ตั้งใจ
ออกกำลังกายด้วยหมอนสามเหลี่ยมนะคะ ฝรั่งเอาหมอนสามเหลี่ยมวิไปนั่งไหม
วันว่าจะเจออะไรบ้างแต่ละวัน
บิน บินแล้วบินแล้ววื
บางครั้งน้องไอ้พี่ดุษณีไม่มา
้ ทดสอบว่าแขนขาของท่าน
หรือบางครั้งก็
แข็งแกร่งไหมนะคะ ทดสอบ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
เพราะฉะนั้นเราบอกกันไว้
ซ้ายขวาซ้าย
เหลืออีก1 3 4ได้เป็น
ไปส่องกบกับพี่ดุษณีก่อนไปส่องกบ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  อ้อมกบเนี่ยพี่ดุษณีไปนั่งเฝ้าคักลายอ้อมกบเนี่ยกบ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  ยกโยกยกย้ายยกย้ายใส่สะโพกยกโยกยกโยก ยกโยก เห็นไหม ทำขยับเขยื้อนให้ร่างกายเรา ทำจนเหงื่อออกค่ะสลัดแขนสลัดขาสลัดแขนสลัดขาสลัดแขน สลัดแขนสลัดขาสลัดแขน ไปเลยเอาเอวเหรอเอาเอวเหรอ
กับคิดสั้นบ่อยๆ
เอวเหรอ
ไปทุกวันนะว่างๆก็ใช้เวลาว่างสัก10-20 นาทีอย่างเงี้ย
กบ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 
สั้นนะขับท้องขับกรามขับอย่างเงี้ย เขาก็ตามเรามาอีกแต่ไม่ดูสึกได้เพิ่มตรงนี้นะถามว่าทำไมไม่ ไปทางนี้นะคะตามบ้านตามบันไดที่
ไป
วาง
อ๋อมีคนถามมาเอวขอดทำอย่างไร ถ้าจะได้หน้าท้องแบนนะก็ตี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 ต่อพุง ทานเยอะต้องรีดออกทานเยอะต้องรีดออก อันนี้ถ้าเอาเอวชอบเอวขอดเอวขอดก็บิด บิดในท่าตีกอล์ฟบิดไปเลยค่ะเอว
กับคิดสั้นนั่นแหละเพื่อนที่มาเติมหลังคาให้เรา บางคนก็บอกว่า เพื่อนเยอะคนติดตามเยอะ
การบิดต้องนับ1 ถึง 20แล้วค่อยเปลี่ยนข้างตีกอล์ฟ1 ถึง 20นับไปเลยค่ะ
ตีกันไปทั้งหมดทั้งมวลทั้งสองอย่างใช่ไหมคะอาจารย์ ตีแล้ว แรกคิดว่าเข้าโรงเรียนเรียนเพิ่มเติมไปก็นั่นแหละเพราะว่า
นับไปเลย อันนี้คือเอวนะคะ วิธีบิดเอว ใครบางคนอยากได้เอวก่อน เอว24เอว26อก35เอว แต่นมนี้ไม่รีดออกนะคะนม เดี๋ยวมันสีใส่เสื้อบ่งาม
นับว่าดีแหละ ว่าอย่างน้อยๆเนาะเรา
วิ่งจ็อกกิ้งบนบกจ็อกกิ้งอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ฟิตเนสหรอกวิ่งรอบบ้านนะ ดูฝรั่งเขาถีบจักรยาน ไม่ถีบจักรยานก็มี รถก็มีไม่เป็นสักอย่างวิ่งอยู่บ้านนี่แหละทำกับข้าวทำสวนก็ วันๆแต่เช้า โยกไปโยกไปท่าหนุมานเหรอทดสอบน้ำหนักขา
ก็ตัน ลืมตัวเอง
ท่าหนุมานเอาโยกโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย โยกขวาโยกไป ใครอยากเอวดียกมือขึ้น
ก่อนไปดูข้างทางก่อนว่า มีกลัวนั่น
ทดสอบด้าน
แล้วก็กลับมาดูนะคะ
ทด เช็คด้านข้างว่าพุงป่องออกไหมเช็คดูสิเช็คเช็ค
แต่ไม่ได้คิดจะล้าง
เช็คด้านหลัง
จะล้างครูนะ
เช็คด้านหลัง
ก็อาจจะลืมตรง
เช็คด้านหน้า วึบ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 ยืดขึ้นไปยืดขึ้นไป ยืดขึ้นไปยืดขึ้นไป ยืดขึ้นไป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  ยืดขึ้นไป20 ครั้งนะคะแต่ละท่าใครจำท่าไหนได้ก็เอาไปทำดูนะคะ แขน ซ้ายขวาซ้ายวู้วู้ ไขมันหลุดนะแต่ว่าแขนห้ามหลุดตอนนี้ เหงื่อออกแล้วเหงื่อไป วิ่งอีกสัก100 รอบ วิ่ง รอบบ้านสัก100 รอบเอาไปทำดูนะคะสุขภาพคือสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตเรานะเพื่อน